พีเค ธัญญาออกเงินจ่ายค่าเรียนให้น้องฑีฆายุลูกชายของแอนนี่ บรูคค่ะ ประเด็นที่ชาวเน็ตและเพื่อนในวงการนั้นอดสงสารไม่ได้ค่ะสำหรับนักแสดงสาวคุณแม่สุด strong อย่างแอนนี่ บรูคที่ก่อนหน้านี้เมื่อไม่นาน เธอได้ออกมาเผยคลิปขณะที่กำลังนั่งร้องไห้ พร้อมกับระบายความอัดอั้นตันใจ หลังจากที่เธอได้เปลี่ยนตัวเองจากสาวไซส์ เอส มาเป็นสาวไซส์ แอล เพื่อที่จะรับงาน แต่แล้วกลับถูกปฏิเสธยกเลิกงานกระทันหันค่ะ จึงทำให้เธอได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักมาก และล่าสุดนี้เธอพร้อมด้วยลูกชายอย่างน้องฑีฆายุ ได้เดินทางมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ที่มีดีเจพีเคและธัญญาธัญเรศดำเนินรายการอยู่ค่ะ โดยแม่แอนนี่ได้เล่าว่าถูก cancel งานทำให้ขาดรายได้ไปถึง สี่หมื่น บาท ทั้งๆที่เธอเองก็พยายามเร่งเพิ่มน้ำหนักจนร่างกายแย่ทำให้ไม่มีเงินให้ลูกไปเรียนคอร์ส graphic design ซึ่งหลังจากที่เธอได้มาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว ล่าสุดทางด้านพิธีกรอย่างดีเจพีเคปิยวัฒน์และธัญญาธัญเรศก็อดสงสารไม่ได้ค่ะ ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยกลางรายการ โดยทั้งสองอาสาที่จะจ่ายค่าคอร์สเรียนให้กับน้องฑีฆายุ งานนี้ทำเอาแม่แอนนี่ถึงกับเสียงสั่นพร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณ ถ้าลูกเราอยากจะเรียนแล้วเราก็อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเรา แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นเห็นหน้าน้องฑีฆายุแล้วก็รู้สึกอยากให้เขาได้เรียนค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เงินจำนวนมากมาย ที่เราจะมอบให้กับเด็กคนหนึ่งเพื่ออนาคตของเขา ซึ่งก็ดีที่มีพีเคที่มาร่วมมือร่วมกัน เราก็ออกกันคนละครึ่ง และตอนที่เขารู้ว่าเขาจะได้เรียนก็เห็นแววตาความดีใจ ความรู้สึกตื้นตัน เราก็แอบจุกเหมือนกันนะ เพราะว่าในฐานะที่เรามีลูกแล้ว ถ้าเรารู้ว่าลูกอยากเรียนอะไร แล้วเราไม่สามารถส่งให้เขาไปเรียนได้ มันก็เป็นทุกข์พอสมควรเลย ทางด้านคุณแม่แอนนี่ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ตอนแรกก็ตกใจ แต่ก็ดีใจในเวลาเดียวกัน ก็ไม่คิดว่าพิธีกรทั้งสองท่านจะให้ของขวัญกลางรายการแบบนี้ ก็ช็อก แต่ก็เป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งดีๆ ที่ได้ให้น้องมา ต้องขอบคุณคุณพีเคและพี่ธัญญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย และขอสัญญาค่ะว่าจะไม่ให้เงินนี้เสียเปล่า เงินทั้งหมดนี้จะให้น้องเรียนจนจบคอร์ส และก็ขอขอบคุณที่ให้เด็กคนนี้ได้ทำตามความฝันเขานะคะ ขอขอบคุณจากใจจริงๆ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ และก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ